สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Galaxy Eye นะ ตอนนี้ทอยเหรียญแพ้นะครับ ฝั่งข้ามเลือกที่จะเริ่มก่อนครับ แล้วก็มือแรกนี่กากแสนกากนะ เล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าไอ้โฟตอนนี่ไม่รู้เป็นโรคอะไรมันชอบขึ้นมาครับไรเนี่ยแบบตัวแย่ของจริงนะครับ เพราะมันโดดเองไม่ได้ฮะ ถ้าเป็นแบบ after go เงี้ยมันยังแบบพอโดดได้ครับ หรือเป็นพวก spiral อะไรพวกนี้มันยังพอโดดได้บ้างครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับ เรามี hand trap ประมาณหนึ่งนะ มีเป็นอุระกับอิมเปอร์ครับ น่าจะพอช่วยได้ครับ แล้วก็มีเป็นชี้นิ้วด้วยกับเคาน์เตอร์ครับ ถ้าเกิดใบที่หกโยมาเป็นใบที่แบบเล่นได้เป็นชวาชายหรือเป็นอะไรก็ที่เป็นตัวเริ่มครับ มันก็น่าจะพอไปต่อได้นะ ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ โอเป็นนี่นะครับเซกะไลครับ ใช้ปุ๊บก็ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อจะไม่มีเวทนะกับดักในหลุมครับ แล้วก็ใช้ปุ๊บจั่วสองใช่ไหมแล้วก็หลังจาก duel เนี้ยหลังจากนี้เลยอ่ะจะไม่สามารถใช้เวทกับดักได้ครับ แปลว่า deck ฝั่งข้าม ใส่เวทแค่ใบนี้ใบเดียวนะ เพราะงั้นน่าจะมีใครบ้างอ่ะ มีพวกเฮฟวี่ซามูไรไหมเลยที่เหลือต้องไปดูนะ ใช้ปุ๊บจั่วสองครับ แล้วตัวนี้มือเราค่อนข้างกากครับ มันช่วยไม่ได้นะ ถ้าเกิดฝั่งข้ามจั่วของมาเยอะกว่านี้จะเสียเปรียบมากกว่านี้ครับ เพราะงั้นตรงนี้ต้องใช้อุระครับ โยนไปเลย ถึงว่าอย่างที่บอกเป็นประจำครับว่าปกติจะไม่ค่อยโยนอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่ามือเราแย่จนเกินไปครับ ไม่งั้นไม่ไหวนะ ก็โยนไปก่อนแล้วกัน negate ได้ครับ เอาเป็นนี่เนาะ เป็นโกติครับ โกติก็จากที่เคยเล่นเมื่อนานมาก่อนแล้วนะทำให้พอรู้ได้บ้างว่าว่าเขาจะไปประมาณไหนนะ ไอ้นี่ครับแมงกะพรุนครับเป็นตัวเปิดนะ one card combo ครับน่ารำคาญมาก ลงเสร็จปุ๊บ tribute ตัวเองครับสเปรย์ปลาหนึ่งตัวครับ ซึ่งปลาที่สเปรย์มาครับมันจะเป็นพวกไอ้ มาน้ำใช่ไหมแล้วก็มาน้ำสั่งโม่น้ำครับจะโม่ตัว fairy ครับแล้วก็รีมูฟแฟรี่ตาหน้าเขาจะขึ้นแบบเป็น สี่ สอง สองจูเนอร์นะเต็มบอกครับแล้วเดี๋ยว turn เราจะสู้ยากครับเพราะงั้นตรงนี้เรามีอิมเปอร์ครับเราใช้ปุ๊บใบแมงนี่ทิ้งไปเลยทำให้เขารีมูฟได้ก็จริงครับแต่เขาจะไม่สเปรย์มาน้ำนะพอสเปรย์ไม่ได้ปุ๊บฝั่งข้ามน่าจะหมดละ แต่ว่าพอมันออกไปปุ๊บเนี่ย เอฟเฟกต์สองก็จะเกิดครับในช่วง stand phase หน้าถ้าเกิดมันอยู่ในรีมูฟโซนครับมันจะสเปรย์กลับมาได้นะแต่ว่าตรงนั้นค่อยว่ากันอีกทีครับเพราะว่าสเปรย์มาตัวเดียวน่าจะพอได้อยู่ ใบทิ้งไปเลย อ่าแล้วฝั่งข้ามใช้เฟกครับไม่รู้ว่าลืมหรือว่าอะไรนะเพราะตรงนี้ต้องคอยระวังครับบางคนนะเขาจะคิดว่าอาจจะไปอยู่ใน move zone แล้วเนี่ยอิมเปอร์ตามไปไม่ถึงหรืออะไรก็ตามครับแต่ว่า มันเป็นเอฟเฟกต์ส่วนเดียวกันนะมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อใครเดียจำไม่ค่อยได้นะไอ้พวกตัวที่ active ในหลุมต่างหากครับมันจะยังใช้ได้แต่ตัวนี้ไม่ได้นะ negate เลย แล้วก็เอฟเฟกต์ของเซกะครับรีมูฟการ์ดใบนี้ จากหลุมใช่ไหมแล้วก็โชว์ monster หนึ่งตัวจากมือเอาตัวที่โชว์ยัดเข้า deck แล้วก็จั่วหนึ่งนะไอ้นี่จั่วเยอะมากในใบนี้แต่ว่ามันก็ข้อเสียมันก็เยอะนะเพราะว่าจะใช้เวทกับดักไม่ได้อีกแล้ว รีมูฟเลย อันนี้โชว์มาน้ำนะก็เข้าถึงมาน้ำอยู่แล้วครับแต่ว่าจะเป็นมาน้ำหรือเป็นแมงกะพรุนยังไงก็ไม่สำคัญนะเพราะว่าเรามีเป็นอิมเปอร์ใช่ไหมเพราะงั้นใบได้อยู่แล้ว ยัดจั่วครับ อ่ะผ่านเลย เพราะ deck ไอโกติเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเหมือนเหมือนจะไม่มีไม่มีมอนที่เป็นตัวโดดเป็นเรื่องเป็นราวนะจั่วใครมาก็เท่านั้นแหละแล้วเขาแบบใช้เซกะด้วยห้ามเล่นเวทกับดักครับเพราะงั้นไม่มีอะไรช่วยละทีนี้กลับมาที่เราบ้างครับจั่วใครสักคนนะที่มันเก่งๆครับ ไม่งั้นก็ไม่รอดเหมือนเดิมนะเพราะมือมันเล่นไม่ได้ครับเข้า turn ครับจั่วเลย โหเลยจะเสื้อนะแม็กซี่ครับแม็กซี่ก็ตรงนี้เล่นไม่ได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าตรงนี้ครับเอฟเฟกของแมงกะพรุนครับถ้ามันอยู่ใน move zone ครับสเปรย์กลับมานะตรงนี้เรามีแม็กซี่ครับแล้วมือเราเล่นไม่ได้ฮะไม่ต้องงกนะครับใช้แม็กซี่ครับแล้วก็วัดจั่วใบเดียวครับใบต่อไป แต่ว่าดูจากแบบอัตราส่วนอะไรเงี้ยเราจั่วมาเท่าไหร่จั่วมาหกใบครับไม่เจอตัวเปิดที่เล่นได้เลยครับซึ่งตัวเปิดนี่เรามันก็ประมาณหนึ่งใช่เพราะงั้นมันก็พอจะได้ลุ้นแหละ resolve เลย แมงกะพรุนสเปรย์ครับตัวหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยครับได้เป็นเวทสเปรย์นะที่ใส่มาแทนไอเซเว่นไทเคียนครับเพราะตรงนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเราเล่นมาขนาดนี้แล้วจั่วเจอแต่ของกากากอ่ะมันควรจะจั่วเจอตัวเล่นได้แล้วครับเพราะงั้นมันก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะตัวนี้เราไปต่อครับใช้เวทมังกรเนี่ยครับเอามังกรแปดดาวครับยัดเข้า deck แล้วก็ search อีกตัวหนึ่งครับที่ท่าตักอะครับไอ้นี่แสงค่ะไอชวชายเป็นมืดครับ โชว์เลยยัดครับแล้วก็ search เป็นชวชายถ้าเกิดฝั่งข้ามมีเป็นอุราลาครับเรามีชีนิวนะช่วยแก้ได้อยู่ ไปต่อครับชวชายครับบอร์ดโล่งนะสเปย์ โอ้แม็กซี่นะแม็กซี่ก็ ค่อนข้างแย่นะเพราะตรงนี้ครับเรามีเคาน์เตอร์ไปเยอะฮะสเปย์ตรงนี้ฝั่งข้ามได้โจนหนึ่งครับ เอ็กซี ขึ้นถ้าขึ้นไปไทคีออนเลยเงี้ยฝั่งข้ามจะโจสองแล้วเรามีหนึ่งเคาน์เตอร์ครับ หรือถ้าเกิดเราจะไปที่ดากูเซียเนี่ยเราจะมีสองเคาน์เตอร์ฝั่งข้ามจะจั่วสามใบซึ่ง ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อาจจะแย่ได้จริงๆนะ เพราะตรงนี้เดี๋ยวเรามีชิ้นนี้ครับเราใช้เลย วัดดวงนะเพราะถ้าเกิดฝั่งข้ามมีเป็นอูราลาเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่มากใช่เพราะเราสเปรย์ปุ๊บใช่ขึ้นไปดากูเซียนเงี้ยดากูเซียนจะ search ถ้าโดนอูราลาตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราค่อยทับเป็นไทคีออนนะครับและฝั่งข้ามจะมือหนึ่งใบฮะจั่วเพิ่มเป็นสองเรามีเคาน์เตอร์ใบเดียวครับน่าจะพอแถๆไปได้อยู่ resolve เลย อ่ะทีไปต่อครับสเปรย์ แล้วก็สเปรย์เป็นไอ้นี่นะแบ็กติกครับเพราะเดี๋ยวเผื่อได้โดดขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้ อ่ะเรียบร้อย เพราะถ้าเกิดไม่มีของขัดครับยังไงฝั่งข้ามก็ไม่อยู่นะเพราะเดี๋ยวคู่นี้เราจะขึ้นเป็นไอ้ดากูเซียนใช่ไหม search เป็นไพมอลครับไพมอลสเปรย์ search แล้วก็ถอดสองไส้ใช่ไหมไอ้กาติกครับจะสเปรย์ได้แล้วก็ เอ็กซี คู่กับไพมอลขึ้นเป็นเนเกตเวทอะไรอย่างนี้น่าจะพอได้เลยก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็ น่าจะประมาณนี้แล้วเพราะว่าไอ้พวกโกตีเวทกับดักไม่ได้เก่งมากอยู่แล้วใช่ปะล่ะ แล้วก็มีนี่ตัวตัวประหลาดนะไม่เคยเห็นครับคนนี้เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่ครับแล้วก็กระต่ายนะ synchro จากมือได้ แล้วก็เป็นแมงกะพรุนครับชิปแล้วก็เป็นเซฟครับเซฟสามนะตอนที่เล่นรู้สึกจะใส่แค่ไหนเซฟสองป่ะแล้วใส่ไอตัวแฟรี่เยอะหน่อยนะเพราะว่ามันก็เป็นตัวเล่นใช่ไหม แล้วก็เป็นตัวใหม่ครับเคฟนะ อันนี้ไม้กวาดครับไม้กวาดที่ว่าไงไม่เคยเห็นเลยไม่สามารถใช้ synchro monster ที่เลเวลแปดหรือต่ำกว่าได้ก็คือต้อง synchro monster ที่เลเวลแปดหรือสูงกว่าใช่ไหมแต่ว่าของเขามันก็มีพวกอะไร มีแปดจ้ะแปดกับสิบแล้วก็ตัวใหญ่เลยอะไรอย่างงี้น่าจะพอได้อยู่ละมั้ง เราสามารถโชว์การ์ดใบนี้ แล้วก็ monster หนึ่งตัวจากมือ สเปรย์ monster ไอไม้กวาดเนี่ยหรือสเปรย์ตัวที่โชว์ครับ สเปรย์เสร็จปุ๊บสั่งรีมูฟไอตัวอีกตัวหนึ่งอะสมมติว่ามันโชว์คู่กับแมงกะพรุนใช่ไหม คู่กันเราก็เลือกที่จะสเปรย์ไม้กวาดครับและแมงกะพรุนไปรีมูฟตาหน้า ไอแมงกะพรุนตัวรีมูฟก็สเปรย์กลับมาได้อะไรประมาณนี้น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ แล้วก็หลังจากใช้เฟกนี้จะไม่สามารถสเปรย์มอนจากตีได้นอกจากมอน synchro แล้วก็มีแค่มอน synchro เท่านั้นครับที่ประกาศตีได้นะก็คงเป็นแบบอะไรมาเล่นกับพวกนี้แหละ แล้วก็เป็น Relating C ครับไอ้นี่เหมือนที่เคยใส่ใช่ไหมเป็นแมลงที่เป็นไอมาโคคอมมอสใช่ไหม ถ้าเกิดฝั่งข้าม activate เวทมนต์ที่มีเทคสเปรย์มอนครับสเปรย์การ์ดไปจากมือถ้าสเปรย์ท่านี้เป็นมาโคคอมมอสนะการ์ดทุกใบไป move zone หมดเลยมันก็น่าจะพอขัดพวก สมัยนี้ได้ไหมแต่ว่า deck ที่สเปรย์จากเวทมีใครเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นฟรีสมิธก็ไม่ใช่ป่ะเพราะฟรีสมิธสเปรย์มาจากเอฟเฟกต์มอนเป็นหลักเนาะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับอาจจะเป็นไอ้นี่ไหมไอ้ ไวฟอร์เรสป่ะ Azamina อะไรเงี้ยมีเทคมีเวทสเปรย์อยู่เนาะ แล้วก็มาน้ำครับลงปุ๊บโม่น้ำหนึ่งตัวครับซึ่งปกติจะโม่เป็นไอ้นี่แหละ fairy แล้วก็รีมูฟเพิ่มพลังให้ตาหน้าก็สเปรย์ขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นฟิตบอกครับอันนี้เป็นเมาชามี่นะพี่ใส่มาอย่างละสามนะครับพี่แบบ ไม่กะเริ่มก่อนเลยป่ะเพราะถ้าเกิดเริ่มก่อนแล้วพวกที่ขึ้นมานี่เจ๊งยับเลยนะ แมกนามัสครับกับดุยเวิร์มปลาหมึกสามครับแล้วก็ปลาตัวใหญ่ไอ้นี่มันจะเก่งอะแต่จำเทคไม่ค่อยได้เทคโคตรยาว แล้วก็เซกะเมื่อกี้ครับเอ็กตาก็เป็นพวก synchro ของโกติครับ แล้วก็เป็นพวกตัวลิงก์นู่นนี่นั่นนะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นไตสองนะครับตอนนี้ก็เริ่มก่อนบ้างเนาะ มือแรกครับ ก็ยังเล่นไม่ได้นะไอ้นี่มันก็ บางจังหวะมันก็เก่งกว่าบางบางจังหวะมันก็ไม่ค่อยเก่งนะถ้าเกิดขึ้นเป็นแบบเป็นลูบิเลียนเป็นอะไรเงี้ยอาจจะเก่งกว่าเพราะเราขึ้นแปดๆได้ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับยังดีกว่ามือตะกี้นะอย่างน้อยยังก็เล่นได้ครับมีคาวดากอนนะเดี๋ยวลงคาวดากอนเรียกเป็นไพมอลมาก็พอได้อยู่เพราะว่าเรามีเคาน์เตอร์หนึ่งใบครับไพมอลลงปุ๊บมีเคาน์เตอร์สองใบแล้วก็เป็นอูราระกับชีนิวครับสี่ขัดนะน่าจะพอได้อยู่เพราะงั้นตรงนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับลองเป็นคาวดากอนนะถ้าเกิดโดนอุระเรามีชีนิวคอยช่วยครับยังไงโอกาสสำเร็จน่าจะสูงอยู่ โอ้ไม่โดนแน่ๆนะโดนเป็นแม็กซี่ครับแต่ว่าด้วยความที่มือเรากากครับเพราะงั้นแม็กซี่ไม่สำคัญครับเพราะเราสเปรย์แค่ทีเดียวมันไปต่อไม่ได้นะหนึ่งแรกหนึ่งครับเพราะงั้นไม่สำคัญหรอกอุระเก็บไว้โยนตาหน้าแบบขัดตอนที่ฝั่งข้ามเล่นดีกว่า ตีทบเลยสเปรย์ครับเป็นไพมอล แล้วก็ไพมอลเซิร์ช เซิร์ชเป็นเคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์สองใบนะน่าจะพอได้อยู่ แล้วก็เซตสามครับพันเลย อ่ะตอนนี้ฝั่งข้ามจั่วมาเป็นหกครับเขาจั่วมาหกมีมือหกใบใช่เรามีสี่ขัดครับใช้ดีๆน่าจะพอได้อยู่ เอาเซตครับเซตเป็นรถถังนะครับแล้วก็ใช้เป็นแม่มดครับน่าจะเป็นไอ้นี่ไหมไวท์ฟอเรสที่เคยเล่นนะเพราะเดี๋ยวตรงนี้แม่มดจะได้เอาเวทกระดาษมาเซตใช่ไหมแล้วก็รถถังจะมีเทคสเปรย์ตัวเองครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับหวานเจี๊ยบนะเพราะเรามีเคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์ปุ๊บเปิดแล้วจะ negate การ์ดฝั่งข้ามทุกใบที่อยู่ใน chain ครับ negate เสร็จปุ๊บใบไหนอยู่บอร์ดเตะกลับ deck เลยนะและตรงนี้ครับมันบังคับขึ้น chain ครับ chain หนึ่งแล้วรถถัง chain สองอะไรก็ว่าไปเพราะงั้นเดี๋ยวเปิดเคาน์เตอร์ครับ negate ทั้งแถวเลย นะครับแม่มด chain หนึ่งรถถัง chain สองครับ แล้วก็ปิด chain ครับด้วยเคาน์เตอร์นะ negate ทุกใบใน chain นั้นเลย รีโซครับ negate รถถัง negate แม่มด แล้วก็ใครที่อยู่บอกครับเตะกลับ deck นะ แล้วก็ไปต่อครับ อันนี้เป็นแอสเซล่าครับแอสเซล่าก็ ทิ้งมือใช่ไหมทิ้งมือหนึ่งใบครับ แล้วก็ special หนึ่งตัว ถ้าเกิด special เสร็จปุ๊บ จะขึ้นเป็นหกดาวได้ครับแต่ค่อนข้างน่ารำคาญครับ ตรงนี้เรามีเคาน์เตอร์ก็จริงครับ จะ negate ไปเลยก็ได้ แต่ว่าฝั่งข้ามมือหรือมือสามใบครับ เพราะต้องใช้ดีๆนะ ตรงนี้เรามีเป็นอูราครับ เราใช้ไปก่อนก็ได้ เพราะเขาต้องทิ้งมือหนึ่งใบใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยว special ทิ้งเป็นบีแวร์ครับบีแวร์ก็ยิงการ์ดได้ใบหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าจะต้อง control monster illusion หรือจอเวทเลเวลหกครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี อูราครับโยนเลย อ่ะเรียบร้อยครับ ตอนนี้ฝั่งข้ามใช้เป็นชีนิวครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ เพราะไงเรามีเคาน์เตอร์ครับ เหมือนเมื่อตะกี้เลย เปิดปุ๊บ negate ทั้ง chain ครับของฝั่งข้ามนะ ถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะ negate ในทางชีนิว negate เอสเซล่าครับและยัด deck ด้วย แล้วก็ฝั่งข้ามเหลือมือแค่ใบเดียวครับ เสีย normal ไปแล้วครับ ไปต่อไม่ได้หรอก เคาน์เตอร์ครับ negate เลย รีโซ อ่ะ negate ชีนิวแล้วก็ negate เอสเซล่าครับ ยัด deck สองใบเลย อ่ะเรียบร้อยครับฝั่งข้ามมือแค่ใบเดียวนะ และเสีย normal ไปแล้วครับ ไอ deck นี้ถ้าจำไม่ผิดครับ มือใบเดียวเล่นไม่ได้นะ อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็แบบเป็นความเก่งของกับเคาน์เตอร์นะกับเคาน์เตอร์ที่โคตรเก่งเลยนะโคตรเจ๋งก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นไอ Azamina ใช่ไหม White Forest นะห้าสิบใบครับแปลกๆนะ แต่ว่าเขาก็ใส่ของมาเยอะแหละอาจจะลดไม่ได้ละมั้ง ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่ครับอาเซล่าเอลเซตนะเอลเซตตัว Azamina ครับ อันนี้เป็นอูระละแล้วก็ทอยโซเยอร์ครับทอยแทงนะ ก็เหมือนที่เคยเล่นมั้งแต่ว่าอันนี้เขาใส่ Toy Box มาสองใบนะ เพราะถ้าเกิดส่วนตัวเล่นเนี่ยจะใส่แค่นี้แหละโซเยอร์สามครับรถถังหนึ่งแล้วก็ Toy Box หนึ่งแค่นี้พอครับได้ประหยัดที่นะ แล้วก็เป็นซิวี่ครับกับลูเซีย แม่มด แล้วก็เป็นเดเบลครับช่วงนี้เดเบลก็เยอะนะ เพราะว่ามันเหมือนว่าจะสเปรย์ได้ครับเพราะเดี๋ยวนี้เขาเล่นพวกเวทเร็วเยอะละมั้ง อันนี้เป็น Azamina ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ น่าจะมาได้แต่กับพวก deck Azamina White Forest ป่ะ การ์ดใบนี้จะชื่อ Sinful Spoil ถ้าการ์ดใบโยนมือหรืออยู่บนสนามถูกส่งลงหลุม หรือไป remove zone ด้วยการ activate effect สามารถอ๋อ ก็คืออ๋อแต่มันต้องไอ้นี่เนาะ มันทิ้งจากมือไม่ได้เหมือนตัวพวกนี้ใช่ไหมมันเซตไม่ได้เนาะ ต้องให้มันอยู่ก่อนใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิด Azamina หรือ White Forest ถูกทำลายด้วย Battle สามารถชี้ Sinful Spoil ไว้กับดักหนึ่งใบหลุมเก็บขึ้นมือได้ อืม ไม่แน่ใจนะ ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูตอนไปเล่นเองนะ ได้รู้ว่าประมาณไหน แต่ไม่ตัวหัวหน้าแต่ไม่ใช่หัวแรปะถ้าหัวแรคงไม่ค่อยเก่งปะ แล้วก็เป็น Dark Ruler ครับ เดี๋ยวนี้คนก็ใส่ Dark Ruler เยอะนะ อาจจะไม่ค่อยใส่ไอ้ Droplet เยอะป่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มันต้องใช้มือละมั้ง อันนี้ก็เทลครับเวท search นะบีแวร์ครับเวทยิง เวทฟิวชั่นครับใส่สองใบนะ ซึ่งปกติใบเดียวน่าจะพอปะแล้วก็ทอยบ็อกครับ ดีเซปชั่น ชีนิ้วชีดาบ แล้วก็เป็นเวท search แม่มดครับ อันนี้เวทของพวกซินฟูสบอยนะ ไอ้นี่มันดูเหมือนจะแบบมีเรื่องมีราวนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอหนังสือออกสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมจะได้แบบรู้เนื้อเรื่องต่อนะ เพราะว่ามันก็ดูน่าจะมีอะไรแหละ แล้วก็ใบนี้ซินฟูสปอยครับ ใบนี้ติดสองชื่อนะ เหมือนได้ใบเก่งแหละ แต่ว่าเท่าที่เจอพวก Azamina มายังไม่ได้เจอที่ฝั่งข้ามจะ set board เลยได้แบบใหญ่โตนะ อีเปอร์สองครับ อันนี้เป็นกับดักแหละ แล้วก็ใบนี้เอาไว้สเปรย์ดีเบลเซ่นะ อันนี้เวสเปรย์ซิงโค แล้วก็กับดักของแก๊งมันนะ เนี่ยพวก art มันดูแบบดูเจ๋งนะ ดูแบบมีเรื่องมีราวครับ แต่ว่าไอเนื้อเรื่องบทแรกครับมันยังไม่ได้บอกอะไรมากมายนะ เป็นเนื้อเรื่องของพวกตัวดีเบลมากกว่านะ ก็ประมาณนี้ครับผมเอ็กต้าก็เป็นฟิวชั่นของ Azamina ครับ ส่วนฝั่งซิงโคก็จะเป็นไวท์ฟอเรสนะ ก็ประมาณนี้กันครับผมสำหรับเดกายซี่วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ